แต่งแนวสายลุยกับยาง Toyo AT3 นะคะ แล้วพร้อมล้อแม็กออฟศูนย์นะคะ กับคันนี้ค่ะ 4 ประตูยกสูง 1.9 รุ่น Z เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้คือลูกค้ามีการแต่งออกแนวลุยๆนะคะชมในส่วนของกระจังหน้าก่อนเลยนะคะ กระจังหน้าตัวนี้คือมาพร้อมกระจังหน้าแบบโครเมียมแล้วนะคะ ในส่วนของไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี daylight ให้ด้วยนะคะ แล้วในส่วนของไฟตัดหมอกรุ่นนี้มีให้มาแล้วจากโรงงานนะคะ แล้วก็ต่อเลยที่ล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กตัวนี้คือเป็นล้อแม็กงานเทียบแท้ TE37 นะคะ ST ก็คือเลเซอร์แดงตัวนี้นะคะ สามารถเลือกได้มีทั้งเลเซอร์แดง เลเซอร์ขาว และในส่วนของยางนะคะ จะเป็นยาง Toyo AT3 นะคะ สายลุยๆแบบนี้เลย น็อตยังเป็นน็อตเดิมนะคะ ในส่วนของรุ่น Z นะคะ กระจกมองข้างจะมาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวชมในตัวรถก่อนเลยนะคะ ด้านในนะคะ มาพร้อมหน้าจอแสดงผล 7 นิ้วนะคะ ในรุ่นนี้พร้อมกล้องมองหลังสามารถเล่น Apple CarPlay ระบบ Android ได้นะคะ Android Auto โยนภาพหน้าจอได้เลย แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสามารถล็อกความเร็ว แล้วก็ควบคุมเครื่องเสียงได้ กุญแจจะเป็นกุญแจพร้อม central lock แล้วนะคะ กุญแจรีโมท ในส่วนของวัดบูธนะคะ ลูกค้ามีการติดตั้งเพิ่ม แล้วก็พร้อมกล้องหน้าบันทึกหน้าให้เลย ในส่วนของเบาะนะคะ รุ่นนี้เป็นเบาะหนังคูลแม็กนะคะ ช่วยระบายความร้อนได้ดีเลยนะคะ ต่อกันที่ผู้โดยสารด้านหลังเลยค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะมีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ในรุ่นตัวเกรด Z นะคะ แล้วก็มีช่องเสียบ USB ให้ 1 ช่องค่ะ แล้วก็มือจับหลังนะคะ ลูกค้าติดตั้งเป็นมือจับหลังของกิจเลสซิ่งนะคะ เป็นงานไทเทนะคะ ต่อกันที่ด้านท้ายรถนะคะ ด้านท้ายรถรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมไฟท้ายแบบ LED แล้วนะคะ ในส่วนของกล้องมองหลังก็ built-in จากโรงงาน มือจับเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของกันชนท้ายนะคะ เป็นกันชนท้ายแบบ built-in จากโรงงานเช่นเดียวกันเลยนะคะ ในส่วนของรุ่น Z นะคะ จะมีโลโก้รุ่น Z อยู่ที่ด้านท้ายรถนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ พิเศษเลยคือลูกค้ามีการติดตั้งล็อกฝาท้ายให้ด้วยนะคะ แล้วก็คือกดล็อกได้เงียบมากๆเลย แล้วก็มีการติดตั้งตัวนี้ค่ะ เพิ่มตัวโช้คนะคะ โช้คฝาท้ายสามารถปล่อยแบบนี้ได้เลยทำงานได้ smooth มากขึ้นนะคะ ช่วยผ่อนแรงในการเปิดฝาท้ายนะคะ นี่ชมด้านในเลย โอเค ค่ะ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถรุ่นไหนนะคะ จอยจัดโปรทุกรุ่นเลย ก็พาชมแค่นี้ก่อน อยากแต่งแบบไหนทักมาปรึกษากันก่อนได้นะคะ วันนี้ก็พาชมแค่นี้ก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ